ชั้นนำตอนนี้นะคะสามสิบกว่าบริษัทประกันภัย ปีนี้เราเพิ่มพันธมิตรเข้ามาคืออะไร Pacific Cross นะคะ เป็นบริษัทที่ดูแลเกี่ยวกับด้านสุขภาพโดยเฉพาะ และเดือนนี้เราดิวเพิ่มอีกสองที่ ใครตอบได้ไหมคะว่าบริษัทประกันที่เข้ามาในเดือนนี้คือบริษัทอะไร ธนชาติกับตัวอื่นยังไงเรามาดูกันค่ะ รายได้นะคะ มาจากการแนะนำสมาชิก เราไม่ได้ให้คุณขาย หรือคุณจะขายก็ได้ การขายคือรายได้ส่วนตัว ใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราเพิ่มเติมในส่วนของคำว่ารายได้จากการแนะนำสมาชิก สินค้าของเราคือสินค้าประกันภัย ซึ่งมันมีวันสิ้นสุดถูกไหม ปีนี้คุณซื้อพรบ ปีหน้าหมดอายุไหมคะ หมด แล้วถ้าหมดคุณจะซื้อกับใคร ก็ซื้อกับสี ไม่ว่าจะจากตัวท่านหรือลูกทีมที่ท่านสร้างมา ถ้าวันหนึ่งท่านไม่สามารถที่จะอยู่รับผลงานตรงนั้นได้แล้ว ศรีกรุงก็ไม่ได้ดึงไปไหนนะคะ เราจะถ่ายโอนให้กับคนที่อยู่ข้างหลังของท่าน หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือบุคคลที่ท่านรักนั่นแหละ ท่านจะส่งชื่อใครมาล่ะนะคะ มารับช่วงต่อจากท่านได้เลยนะคะ และเท่านั้น นั่นหมายความว่ารายได้ที่หก เออขอโทษค่ะ ระดับหก จะไม่สามารถรับรายได้ที่สามได้นะคะอ่าเรามาดูค่ะโครงสร้างนะคะ อ๋อ นี่ อ๋อ พี่สุแทรกตรงนี้เข้ามาเพิ่มเติมเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืน ค่ะ อันนี้พี่สุโชว์ผลงานล่าสุดแน่นอนไม่แน่ชัด เพราะเขาอัพขึ้นทุกวันทุกวัน เนี่ยค่ะ ตัวนี้อยากจะฝากไว้ให้กับสมาชิกที่บางครั้งยังรู้สึกว่าทำไมฉันยังได้หลักร้อย ใช่ไหม ทำไมฉันยังได้หลักพัน พี่สุจะบอกว่าบุคคลเหล่านี้ค่ะ เขารับหลักร้อยหลักพันมาเหมือนเรานะคะ แต่อยู่ที่ว่าเขาจะดำเนินเขาจะสร้างให้มันเกิดระบบ MGM ได้อย่างผลตรงเนี้ยขึ้นมาได้ยังไง อย่างของคุณอรวรรณวันนี้มาด้วยขออนุญาตกล่าวถึงนะคะ แต่ที่ไม่ทำให้เพราะอะไรรู้ไหม อย่าดูถูกคำว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร ถ้าคุณแนะนำติดตัวคุณเรื่อยๆ คุณเข้าไปแนะนำเขาหนึ่งบ้านสักหนึ่งบ้านก็ได้ เขากำลังจะต่อเบี้ยประกัน สองหมื่น บาท คุณสร้างส่วนลด สองหมื่น บาท คุณสร้างส่วนลดให้เขาแล้ว สองพัน บาทโดยประมาณใช่ไหม คุณได้ค่าแนะนำ สองหมื่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเงินเท่าไหร่คะ สองร้อย บาท ได้ยัง คุณขายไหม ไม่ได้ขาย คุณแค่เอาคำว่า MGM ไปบอกต่อเท่านั้นเอง ใช่ไหมคะ ต่อค่ะ อย่าลืมว่าในหนึ่งบ้านเขาไม่ได้มีรถคันเดียวแน่นอนสมัยนี้ คุณแนะนำให้ลูกค้าสมัครสมาชิกเพื่อให้เขาอยู่กับเราตลอดไป เพราะถ้าวันนี้คุณไม่ลดให้เขาปีหน้ามีคนอื่นที่ตัดราคาคุณมา คุณว่าลูกค้าจะอยู่กับคุณไหม ไม่อยู่แล้วถูกไหมคะใครให้มันเป็น nature ของของคนแหละเนาะเหมือนเราอะค่ะที่ไหนให้ราคาดีกว่าแค่แผงติดกันยังเดินไปถามอ่ะเนี่ยโลเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าติดกันซื้อไอ้ที่ถูกกว่าอยู่แล้วถูกไหมคะเหมือนกันค่ะวันนี้นะคะเฮียหนูขอพูด MGM เป็นหัวข้อสุดท้ายเพราะอย่างอื่นเคลียร์หมดเลยนะพูดได้ทุกเรื่องยกเว้นไอ้หัวข้อเนี้ยขอหนูทำความเข้าใจกับมันก่อนแล้วหนูจะกลับมาสอนเพื่อนๆแล้ววันนี้ก็มั่นใจว่าสอนได้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวันนี้พี่จะสอบผ่านไหมนะคะโอเคเราเริ่มต้นจากการเราต้องรู้ว่าในแต่ละตำแหน่งคุณได้ค่าตำแหน่งเท่าไหร่ก่อนนะคะเริ่มต้นจากระดับหนึ่ง